สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ L2202DT รุ่นขีด M มานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็น 22 แรงขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ พูดง่ายๆเลยขับเคลื่อน 4 ล้อ มีอุปกรณ์มีผาน 5 ให้ 1 พวงครับ เป็นผาน5 ใบ 22 ครับยางหน้า พอได้ยางหลังสวยดีครับยางหลังดอกยังงงอยู่เลยนะครับ เป็นผาน5ใบ22 ขับเคลื่อน 4 ล้อตัวนี้ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้เบอร์โทรก็ 0813655997 ครับ 0816055237 เรายังมีรถให้เลือกมากกว่า 250 คันครับ ตัวนี้ก็ราคา 85,000 บาทนะ ส่งฟรีให้ 300 กิโลแรก มีค่าแนะนำให้ 3,000 บาทครับ เดี๋ยวสักพักจะให้น้องๆสตาร์ทแล้วขับไปดูเดินวนมาก่อนครับ สตาร์ทแล้วขับเลย ครับ เดินหน้าไปผานหลังขึ้นก่อนครับผานหลัง หลังหลัง นะครับเดินหน้าไปเลย 85,000 บาทนะคันนี้ยังต่อรองได้ส่งฟรีให้ 300 กิโลแรกครับ มีค่าแนะนำให้ 3,000 บาทครับวันนี้ครับใครสนใจโทรมาคุยได้ครับเป็นรถขับเคลื่อน4 ล้อระวังรถลูกค้าด้วยนะ เดินหน้าไปเดินหน้าไปเดินหน้าไป